อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เป็นไงบ้างวันนี้
เอ่อแพ้ครับ
คือมันมันมันติดขัดตรงไหนอะไรยังไง เห็นเราเดินเดินหยุดหยุดวันนี้
เอ่อ ลูกเป็นเอ่อเขาแข็งแรงนิดนึงครับ
อืมเขาแข็งแรงอะนะ
ครับ ครับดูดูชัดเจนกว่านิดนึง
น้ำหนักนี้เราเป็นไง
ก็ไม่ใช่น้ำหนักเราน้ำหนัก เยอะนิดนึงครับ
คือเยอะไป เราปกติเราต่อยเท่าไหร่อะ
ต่อยร้อยหกครับ
ร้อยหกเองนะอันนี้ร้อยเจ็ดมันก็เยอะไปกลางวันอะนะ
ครับผม ครับผม ครับ
แป๊บนึง อ่ะมีอะไรจะพูดถึงแฟนคลับนะครับที่เชียร์เรา
ก็ ติดตามเชียร์เพชรเดินดงไปเรื่อยๆนะครับผมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม
ตอนนี้ฟิตซ้อมอยู่ที่ไหนนะเกียรติเพชร
ซ้อมอยู่เกียรติเพชรครับ
ไม่ไม่ท้อนะ
เป็น ครับผมเพิ่งเพิ่งขึ้นได้ต่อยช่องเจ็ดได้ครับไม่ค่อยขึ้น
อ๋อมันก็เลยตื่นๆหน่อยนะ
ครับผม
อ่ะโอเคสู้ต่อไปครับน้องชาย
ครับผม
โอ้เดินชี้อัดหน้าดีเลย สวัสดีครับอาจารย์
ดีครับดีครับ
อาจารย์เป็นไงบ้างวันนี้
ก็ลน ได้ต่อยช่องเจ็ดดีใจเกินไปหรือเปล่าไม่รู้
เออมันบอกว่าต่อยไฟแรก มันมันก็เลยตื่นตื่นง่วงๆหน่อยอืม
มันมั่วมั่วไปหมดเลยอ่ะ มันชนะเขาแล้วมันไปตีเขาล้มเองอ่ะ
อืมดอกแล้วนะดอกแล้วนะอาจารย์
อืม ดอกนั้นแหละ
อืม
ก็ต่อยยังยังทำหน้าที่ยังไม่ดีที่เท่าที่ควรครับ ก็พัฒนาต่อไปครับ
อืม โอเค
ขอบคุณทุกๆคนที่ที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามพวกผมนะครับจะทำให้ดีครับ เด็กยังใหม่อยู่ครับเพิ่งต่อยตื่นเต้นครับขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องชาย
ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยโอ้โหวันนี้มีบาดแผลนะ
ครับโดนพระ
ไปโดนยกไหนอะ
ยกสามครับ ต้นยกสาม
ยกสามต้นยกสาม
ครับ
วันนี้อาชีพเท่าไหร่ครับ
หมื่นหนึ่งครับ
หมื่นหนึ่ง
ครับอีกห้าพันเลยแตกอีกห้าพัน
อีกห้าพันหมื่นห้านะพี่นะหมื่นห้านะ
อีกห้าพันหมื่นห้า ครับ
ก็วันนี้ชกช่องเจ็ดไฟที่เท่าไหร่ละสอง
ไฟสองครับไฟไฟสามครับ
ไปที่ที่สามเนาะ
เอาไฟ
ไฟสาม
ที่สามที่สาม
สามแล้ว ชนะทุกไฟเลยปะ
ครับก็ชนะมาสามไฟ
สาม
อ๋อน้ำหนักตอนนี้เราน้ำหนักชกเวทเท่าไหร่ดีครับ
ผมอยากช่วยร้อยห้าร้อยหกครับร้อยเจ็ดวันนี้ใหญ่ไป
เอาวันนี้ใหญ่ไปอยากต่อยมันร้อยห้าร้อยหก
ครับวันนี้ก็ใหญ่ ครับ
แล้วมองเล็งๆได้ไหมว่าอยากที่จะเจอใครอะไรไงรุ่นนี้
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
อยากจริงชิงแชมป์ไหมอยากชิงแชมป์อยากอะไรไหม
<laughs> แล้วแต่เขาจะให้ชิงแชมป์เลยครับ
มีมีมีโอกาสก็ได้นะมีโอกาสก็อยากได้
ครับ
เออมีโอกาสอยากได้
ถ้ามีโอกาสก็อยากได้
อ่ะพูดอะไรถึงแฟนคลับที่เชียร์หน่อยครับ
ก็ วันนี้ก็ชกชนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ไฟต์ต่อไปด้วยนะครับ ก็จะทำให้ดีกว่านี้ครับ ครับ
อ่ะพี่อู๊ดหน่อยครับเป็นไงบ้าง
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับมันก็ก็ดีใจนะครับ
น้องคนนี้
แล้วก็ ตรงข้ามเขาก็ไม่ธรรมดาครับ ก็มวยในทีมงานเรากันแล้วครับ อยากให้ต่อยสนุกก็พอครับแพ้ชนะไอ้ผมก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้คาดหวังอะไรมาก ก็กระตุ้นพอออกตู้ช่องเจ็ดนะครับนะคนดูเยอะ เราบอกว่าต่อยให้สนุกก็พอนะ ขยันออกอาวุธ เรามีกำลังใจให้เด็กตลอดครับ ก็เป็นกำลังใจดีใจกับคนชนะ เป็นกำลังใจให้คนแพ้ด้วย ครับผมครับก็ฝากติดตามด้วยเพชรพนมครับ เด็กคนนี้ก็ไฟหน้าต้องต้องต้องดีกว่านี้ครับ เด็กเด็กเพิ่งหาประสบการณ์สร้างกระดูกอีกอีกเยอะครับครับฝากขอบคุณครูกุ้งด้วยคมเพชรครับผมนะฝากขอบคุณด้วยนะฝาก
ได้
ฝาก
ติดตามด้วยนะ
ฝากติดตามค่ายลูกเจ้าพ่อกุมภกัณฐ์ด้วยครับ ก็จะจะทำให้ดีกว่านี้ครับ ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับผมครับ เป็นไงบ้างไฟต์นี้ครับ
ก็ต่อยได้ตามแผนครับ
อืม
มวยเขาตัวสูงกว่าเราอะไรกับเราแล้ว หนูว่าเด็กพะวงศอกไปโดนแตะพอแตะก่อนพอแตะก่อนแล้วตามเกมมันก็หล่นที่หน่อยเด็กความความกลัว
อืม คือเหมือนเหมือนที่พี่คมเพชรเคยบอกว่ามันใหม่ยังใหม่อยู่อืม
ใช่ประสบการณ์น้องมันยังน้อยอยู่ครับ
อืม
แต่นี้พอพอเริ่มดีขึ้นละฮะสามสองไฟสามไฟจากที่ลนลานมามากตอนนี้ดีขึ้นมาก
อ่า ครับ
ไฟนี้ต่อยได้เก๋ามากอะไรมากคุมเกมเป็นละ
อืมอืม อืม
เริ่มพัฒนาเด็กเริ่มพัฒนาขึ้น
พัฒนาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับผม
พูดอะไรถึงแฟนคลับที่เชียร์ค่ายเราหน่อย
ฝากติดตามค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกุมกันครับค่ายมวยใหม่ๆครับ ที่กำลังมาสร้างในวงการมวยค่ายมวยภูธรบ้านนอกเรานะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะพี่
ผมทำมาต่อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ทำจากใจจริงเลยครับ
โอเค
เป็นค่ายมวยบ้านนอก
ครับผมครับผมครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับผม